ส่องลุคแฟชั่นนิสต้าตัวแม่อย่างชมพู่ อารยาแต่งเต็มจนห่านยังจำไม่ได้ เมื่อพูดถึงแฟชั่นนิสต้าจะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ นอกจากชมพู่ อารยาคุณแม่ลูกสามที่แฟชั่นนั้นไม่เคยซ้ำกันสักวัน และก็มีไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่นไม่ว่าแม่จะมาในลุคไหนก็สวยฉ่ำมงลงอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะ บางลุคเนี่ยก็ต้องยกให้แม่เนี่ยสามารถแต่งได้คนเดียวแล้วรอด ล่าสุดแม่ชมนั้นก็ได้โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว เผยลุควันว่างที่เข้าสวนบ้านคุณยายหนิง พร้อมแคปชั่นระบุว่า แต่งตัวจัดห่านจำไม่ได้ บอกได้เลยค่ะว่าห่านจำแม่ไม่ได้จริงๆ ไล่จิกเท้าคุณแม่ชมกันใหญ่เลย ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับเนี่ยก็แห่เอ็นดูแม่หนักมากเลยล่ะค่ะ พร้อมทั้งมีคอมเมนต์ชมการแต่งตัวของแม่สไตล์นี้ว่าน่ารักมากๆอีกด้วย โดยมีคอมเมนต์แซวว่าโดนัทลืมแม่ ที่มาของห่านจิกไงคะ ที่มาของห่านจิกเอ็นดูแม่ โดนัทเป็นเด็กดีสิ เดี๋ยวโดนัทจะกลายเป็นเมนูของยายใน EP ต่อไปนะ เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ